อันนี้
แต่มันตก
สวัสดีครับทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
กำลังเดินทางออก
สมเด็จ
จะออกจาก
สวนสมเด็จ
เมืองจันทร์ วันนี้เลยทุกคน
พระเจ้าตากสินมหาราช
ตอนนี้ออกจากโรงแรมเมืองจันทร์มาแล้ว จะไปทานข้าวกันเนาะ
ใช่ ใช่
พี่แหนม
ที่นี่
บ่าวแหนม คนดัง
ตอนนี้เจอสวนสาธารณะ สวย ดูนะครับผมทุกคน FC
สวยเนาะมีไอเคไหม
มีครับของผม เขาเลี้ยงไว้3 ตัว
มันจะไม่ใช่ไอ้เข้ดิมันจะเป็นแบบนึงอะนะ
ชอบกินไก่
ฝน ตก3 วันเลยเนาะ
ฝนตก3 วันติด
เนี่ยหยุดตกเลย
พื้นไม่แห้ง จันทบุรี เมื่อวานก็เก็บร้านจากฝน
ส่วนทุเรียนก็ถึงแย่ใช่ไหมเพราะฝนตก
มัน ใช่มัน อยู่กับน้ำได้ไม่นานทุเรียน เนาะ ใช่ไหมใช่
ใช่เหรอ ไม่รู้
ใส่น้ำเยอะไม่ได้
ถามบ่าวหนอม ประสบการณ์ที่เคยไปทำสวนทุเรียนเป็นไง
สวนทุเรียน ให้น้ำเยอะไม่ได้
ให้น้ำเยอะก็
ใช่เหรอเคยทำ
ใช่
ไม่ได้
สวนทุเรียนด้วยเหรอวะ
มันต้ อง
ใช่คลิปเก่าเขา
แหลด
แล้วเคยรับทุเรียนไหมไอ้ที่มันใช้ เรียกว่าอะไรนะ
อ่า ฉีดยาปะ
รับทุเรียนเนี่ยอ๋อที่เอากระสอบแบบโยนลงมาแล้วตัก
รับทุเรียนเวลาเขาโยนมาเออกระสอบ
ไม่ผมทำเพิ่งปลูกใหม่เลยมัน
อ๋อ
ปีนี้แหละเป็นหมากปีนี้ใช่
เริ่มเป็นลูกปีนี้
นี่นะครับศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนะครับ
เป็นลูกปีนี้
โอ้ใหญ่
ใหญ่นะ
งบทุกอย่างก็จะมาลงที่นี่
โอ้
โอ้ ไปช่วย
<laughs> งบทุกอย่างนะ
อันนี้คือศูนย์ราชการเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่คนหล่อที่คุมแบบคุมสาวๆเลย
โอ้นี่ กรรมการการเลือกตั้ง
เนาะ คุมสาวๆไหมคนนี้
ใช่ สาวๆนี่ชอบเป็นดาวเลยเนี่ยเป็นดาวได้เลยเป็นดาวราชรถเลย นี่สาวๆมาจีบเยอะโอ้
คนที่พี่เวียสอบนี่มาขอเบอร์เขาเนาะ
ใช่คนที่พี่แอบชอบก็มาขอเบอร์ไออู
ร้านไหน
ร้านทิฟฟอนนี่
<laughs> ขนม ร้านขนม
จีบทุกวัน
ชิฟฟ่อนที่เขาไอ้นี่อยู่เหรอ
ใช่
แจกขนมมานะ
ใช่
คนนั้นเลยนะ
ชอบไปอู
ไปหาเขา
แล้วก็สาลี่ที่ชอบไปอู
สาลี่คนที่บอกว่า
ที่มาขอเป็นเพื่อนเฮียแล้วเฮียไม่รับ
อย่า
จะมาขอซื้อ 300ไหน ข้างในก็บอกมีข้างในก็
อ๋อใน
นี่
คอนเซ็ปต์นะครับใส่อะไรก็แดกได้ บอกว่าถ้าอยากใส่จานให้มาเอาเอง
ถึงร้านแล้ว
ให้เอามาเอง ถ้าอยากแข็งช่วยตัวเอง
โอเค
ถึงแล้ว จด
กะเพราอะไร
เหนียว
ไหนเบียร์เมนูออกมาดิ
ชื่อร้านเฮียมาก
เอาแบบ ของเบียร์ก็ของไอ้หนอมก็ต้องเอาเป็นไอ้นี่เว้ยกะเพราหมูแบบสิ้นใจ
สิ้นใจ
สิ้นใจ
สิ้นใจน่าจะแรงกว่าวัดใจมั้ง
รับสมัครลูกค้าจำนวนมาก <laughs> เอ้า
หนึ่งมา
สั่งเลยแกกินอะไร
แปลกมาก
เอากะเพราหมูสับ วัดใจ
วัดใจ รอดูกันทุกคนว่า วัดใจนี้ต้องเป็น ใส่ถ้วยมาใช่ไหม
โอเคมาสอง
ร้านดัง
เอาอะไร ครับธรรมดา สาม กะเพรารวมมิตรพิชิตใจไอเบียร์เอาเอง
บรรยากาศในหานเพิ่นเนาะ พี่น้อง นี่ ใส่อะไรก็แหลกหลาย กะเพราวัดใจ เดี๋ยวมาดูกันทุกคนว่าหน้าตาจะออกมาแบบไหนเนาะวัดใจ เห็นใน TikTok ร้านสวยมาก ตัว
ไหนดูเลย
บ้ารางวัล33เลย
ใช่นี่ซ้อนทองคำเลย
อ๋อซ้อนทองคำ
ช้างเลยให้
ซ้อนทองคำปี2025ร้าน อะไรร้านปุ
ร้านปุ๊บ้
มกะเพราวัดใจ
วัดใจได้
อะไรซ้อนทองคำด้วยเนาะ
มีนี่ด้วย รับสมัครลูกค้าจำนวนมาก <laughs> ที่ เท่มากเลยวันนี้มากิน กะเพราวัดใจ เขาจะใส่เราชอบกินบ้าง ต้องมาลอง มาแล้วหนึ่งอย่าง
มาแล้ว
เดี๋ยว ดูนะ เรารู้สึกยังไงมาเดี๋ยวอาถ่ายให้หน่อย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอ
พาไปดูห้องน้ำสิ
ตื่นเต้นไรบ่
ห้องน้ำเลย
ฮะ
ห้องน้ำหวยเต็มห้องน้ำเลย
หวย
เอาหวยไปแปะกำแพง
อ๋อ วันนี้มานะครับ
วันนี้ลองอะไรไปหนอ
วันนี้บ่าวหนอมลองข้าวผัดครับ
ข้าวผัดวัดใจ
ข้าวผัดสิ้นใจ
สิ้นใจเนาะ มันจะมีสิ้นใจวัด
ก็อาจจะใส่ชักโครกมา
ใส่ใจ เชื่อใจเทใจใส่ใจมีไหม เดี๋ยวดูก่อนใส่ใจมีไหม เยี่ยมใจ
มี
ที่ ยอดดวงใจก็มี
ใช่
ยอดดวงใจก็มี สิ้นใจ
กล้องทำไมสั่นวะถือไม่เป็นนะ
ข้าวผัดสิ้นใจเบียร์ลองอะไรไปเฮ้ยแหนมลองอะไรไป
กะเพรารวมมิตรพิชิตใจ ไออูปลาหมึกเลยอู ปลาหมึกเลย มีอะไรบ้างเมนูหา FC ดูหน่อย ลองดู
กะเพราสิ้นใจเหรอ วัดใจก่อนกะเพราวัดใจร้าน ใส่อะไรก็แหลกได้ <laughs> ตั้งแต่นี่แหละที่เด็ดตั้งแต่หน้าร้านน่ะ
เออ
ปุยปุ่มปุ่มบ่ปุย
โอ้ขาวบว
ปุ่ม กะเพราวัดใจ ใส่ใจทุกรายละเอียดแต่ทำไม่ไล่ใส่จาน ทำไม่ไล่ใส่จานไม่ได้ใส่ให้
ไม่ เขาไม่ใส่จานให้
กะเพราหมูสับวัดใจกะเพราหมู มวน หมูชิ้นบ่
หนอมน่าจะลองกะเพราร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องกะเพรา
สิ้นใจ
เขาได้รางวัลจากกะเพราเลยนะ พิเศษ 200เบียร์เฮ้
มาแล้วโอ้
อะไร
ย ขออันนี้นะ
กะเพราวัดใจ
อันนั้นคืออะไรหมูสับ
หมูสับพิเศษออกมา
โอ้ของบ้าของไอ้บอมของเบียร์รวมมิตรหมูไม่พิเศษธรรมดา
รสพิเศษมาแล้วเอาประมาณ
กินไป
โอ้กินยังไง
จะกินยังไง
กินยังไง
ปรุงไงก็นี่ไง
อ๋อ เอาเพื่อน ยังไงเฮ้ยที่ว่ะ เอาลองดูดิ น่ากินว่ะ
เอากินเอามือเข้าข้างใน
เออเอามือสอดเข้าอย่างงี้ไง
โอ้
แล้วก็จ้วงเข้าไปอย่างงี้
โอ
ของไอเบียร์จะเป็นอะไร
้
เป็นไงครับ
ไหมเนี่ย
คาดการณ์ว่าจะกินยังไง
เป็นไงเปล่า จ้วงเข้าไปอย่างงี้
คาดการณ์ว่าจะกินยังไง
โอ้เท่เลยครับ
เท่เหรอเท่
สุดยอดเลย
เท่
อาหารผ่านเป็น
โอ้
กะละมังได้มาเป็นกะละมัง
อันนี้ได้ไง ที่เลย ไอ้อูดูยังไงกินยังไง
เตรียมรอลูกของบ่าวหนอมเหลือ3 คน
ขอให้หนอมได้พั่วแล้วกันนะ
ได้ นี่สั่งอะไรไป ปลาหมึก
เท่ป่ะ
<laughs> กินไหม
เท่ปะ
โอ้
ไหนขอลองหน่อยนะ
เออลองเลย
มาครับ แดกลำบากว่ะ
จริงเหรอ
ไม่ลำบาก
เผ็ดรสชาติ ได้
อร่อยนะ
อร่อย
เผ็ดเลยอ่ะ โอ้ซื้อกลับบ้านได้เลยนะอร่อย
เออ มาแล้วถัง
เผ็ดจริง
มาโอ้โห
ถังใครมาถัง
โอ้
โอ้
ไปกันนี้
โอ้ ได้ไปถังมาเลยเนาะ
กินข้าวกันไม่เห็นหน้าเลย
เท่
กินข้าว ทานข้าวแบบไม่เห็นหน้าเลยโอ้ไอหู โอ้เท่เท่
เป็นไงล่ะ
รอดูของบ่าวหนอมกับบ่าวแหนม
โอเค ลองดูครับ
นี่เป็น
กรงนก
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 นี่เป็น
กินเสร็จแล้วกลับถังไปคือเทนได้เลยนะ
หม้อ นี่เป็นถังกินเอา
เริ่มซื้อกลับบ้านได้นะอร่อยจริง เผ็ด อร่อยเลย ข้น ไหนหนอมา
ทำความรู้สึกหน่อย อร่อยไหม
ไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นหน้ากันเลย เอาหัวสุกคน
จานใหญ่เกินไม่ได้เห็นหน้าใครแล้ว
นะ
ไม่ได้เห็นข้างหน้าแล้วจานใหญ่ๆเกิน
แต่เจ
สวยมากเลย
กินง่ายเลยนะ
อะไรไหมเนี่ย
นี่ เอามือสอดเข้าได้สองข้างแต่ว่า ได้ดูเดียวดูนี่น่าจะไม่ได้ต้องล็อก
อันนี้เผื่อเพื่อนจะขโมยกิน
โน แบบนี้ดวงได้
มาแล้ว
โอ้
โอ้กินยังไงเนี่ย
โห ยืน
กินยังไงวะเนี่ย กินยังไงวะเนี่ย
ยืน
ถ่ายอาหารให้ดูด้วยหนอม
อะไรแบบนี้
โอ้
โอ้ย จะกินยังไงพี่จะกินยังไง
จะกินยังไงวะเนี่ย
ยังไงวะ
โอ้ย
โอ้
ปัจ
คาดการณ์ว่ากินยังไง
ใจไหม
ไม่ได้เลย ขอยุงออกกินนั่นหน่อย
ไม่เขาก็ให้ทัพพีมาแล้วไงก็ให้ทัพพีกิน
โอ้
กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อยกินโชว์กล้องก่อนเลย
กู รอดูของเราดองว่าจะได้อะไรข้าวผัด
โอ้
เอากินเลยกินเลย้
โอ คนนี้ไม่ได้นั่งได้ยืนกินเลย
ต้องยืนบนโต๊ะกินอ่ะ
อร่อยไหมพี่
อร่อย
ให้กินเลย
ชอบแบบ ขอช้อนปกติ
มาเอากินซอสนี้เลยซอสนี้ขายซอสนี้
เขาให้มาแบบนี้
อันนี้เป็นกะเพราวัดใจที่บ่าวเหนียมได้นะครับผมดูนะครับปลาหมึก
กินเลยกินเลย
นี่ข้าวผัดของไม่ใช่
โอ้
โอ้อร่อย
ถังใหญ่นะได้ถัง
รสชาติดี
ไม่ได้นั่งนะ
มันจะกินลำผัก
เดี๋ยวรอดูของบ่าวหนอมทุกคนว่าข้าวผัดจะได้เป็นกระมังหรือว่ากระถางหรือว่าจานเนาะเดี๋ยวรอดูกันทุกคน
กินลำบากไปว่ะ
เดี๋ยวรอดู
แตกพี่ยังกินมันยังแตกพี่เบียร์ว่ะ
โอ้
ช้อนตักอะไร
ขอลงไม่ได้เลย
ความรู้สึกถามความรู้สึกก่อน
ดี สุดยอดวัดใจจริงๆ
โอ้
เอาช้อนใหม่แล้ว
โห
หอมเลย
โอ้โห โอ้ ข้าวผัด
ข้างในมีกับข้าวเหรอ
ข้าวผัด
เนี่ยตัวแหมได้ง่ายสุด
ไม่อยู่ตรงไหนวะ
เป็นไงบ่าวหนอม
โอ้
บ่าวหนอมคาดการณ์ว่าจะกินยังไง
ต้องแบบร่วงมือร่วงลง
ตอนนี้ทัพพีข้าวมาอยู่นะทัพพีตักข้าวนะ
โอ้
โอ้
ธรรมดามันเกินไปครับผมมันต้องแบบนี้
<laughs> ก็ต้องวัดใจ
จะกินยังไงอ่ะ
โอ้ทุกคนของบ่าวน้อมไหนมาไหนครั้งไหนเลย
ความถังลงแล้วก็ลากออกมา
อ่ะกินโชว์กินโชว์กินโชว์หน่อย
ต้องยืนกินต้องโอ้วัด
ต้องยืนกินเหรอ
ไปยืนเลย
ใจ เดี๋ยวกินให้ทุกคนดูเลย
โอ้ ยังไงอร่อยเปล่า
อร่อยมากข้าวผัด วัดใจจริงนะ
บ่าวแหนมบอกว่าทนไม่ไหวแล้วเปลี่ยนวิธีการกินใหม่
อร่อยครับผมเผ็ดสะใจ ใช้ได้
เผ็ดตัดใจ
ต้องยืนกิน
กิน
เพราะว่ารสชาติอาหารอร่อยมาก
เอ้ยแต่ตอนเมื่อกี้ที่หนอมกอดไอ้ไห่นี่ได้นะ เอาไปทำเป็นหน้าปกได้เลย เออ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปนิ่งๆฮะ โอเค เก็บเป็นคลิปไว้ เดี๋ยวขอเวลากินข้าวกันก่อนครับขอเวลากินข้าวกันก่อน
กินก็กิน
กินข้าว
ขออนุญาตให้ดูตอนเรนูก่อน
วัดใจจริงทุกคนดู บ่าวน้อมต้องอุ้มแบบนี้กินแบบนี้ไป กลับ ความรู้สึกอีก